ัวกูลืมบอกโอ้ยลืมบอาตัวกินไม่ได้เล่นนานกูลืมแนี่ย้อป้าดูป้าปดูตัวเรานะดูดูดู่ล้วปิดหนึ่เองจะไปทำอะไรพองนี่กับกับป่อยาเปิดหนึ่งเปิดเปิดกัปอยหน เอ้ยยกลงยกลหยลงยกลนี่เียปวดเขียจริงทำได้บ้าันดาไฟตานีทอดเเห็นหนั่นไงตัวโดดแบบพีบก็ดปมนังงอ่ะเห็นยัง ทางไว้แล้วก็กดหนึ่งนานะไอ้ยืดเก็บอะไรวะทางแล้วก็กดสี่มันจะหัวล้อครับสี่โงหัวล้อไม่เสียยนได้อันนี้ก่อนโอ้